สวัสดีครับผม นะ ในช่วงนี้ก็ ช่วงประมาณตี 1ครับผม ผมก็พามาดูเตาหลุมเผาถ่านนะครับผม ซึ่งก็ ต้อง มาดูเป็นบ่อยครั้งนะครับผมในการที่เราจุด เตาถ่านติดแล้วก็ต้องมาดูผลงานนะครับ มาเดิน ดู รอบๆตะเข็บเตาหลุมเผาถ่านนะครับผม เพื่อตรวจสอบว่า มีการรั่วของ ควันหรือเปล่านะครับผม มีการ รั่วหรือมีรอยรั่วที่ควันออกตามตะเข็บเตาหลุมเผาถ่านหรือเปล่า แล้วก็พามาดูน้ำส้มควันไม้ครับผม ปกติเขาก็จะเอาน้ำส้มควันไม้กันครับ สำหรับคนเผาถ่านนะครับ แต่ผม ไม่เอานะครับผมเนาะเพราะว่า มันก็ บรรยากาศครับ เนาะในช่วง เมื่อคืนนะครับตี 1ก็บรรยากาศหนาวนะครับผม เนาะ นี่นะครับผมชีวิตคนเผาถ่านนะครับผม ต้อง ใครว่า ง่ายนะครับผมยากนะครับผม การที่คนคนหนึ่ง จะ เผาถ่านออกมาได้สวย ได้เป็นรูปทรงนะครับ แบบถ่านไม้ที่ว่า ท่อนต่อท่อนดูรูปร่างสวยอย่างเงี้ยครับ ออกมาท่อนไหนท่อนนั้นนะครับผม เนาะ เขาถึงเคยเอาไปเปรียบเทียบกับสำนวนไทยนะครับผม ว่า แบบไหนนะที่เขาไปเปรียบเปยก็ว่า เองนะไม่เอาถ่านอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเนาะเปรียบเปยกับสำนวนไทย เพราะว่าคนที่ทำถ่านเนี่ยมันทำยากครับผม กว่าจะทำออกมาได้ดีได้สวย เขาก็เลยเอาไปเปรียบเปยอย่างนั้นนะครับผม <laughs> เข้าเรื่องแล้วครับผมเนาะวันนี้ก็ ตอนกลางคืนตี 1กว่าๆครับผม ผมก็พามาดูนี่นะครับผมเตาหลุมเผาถ่านนะครับผม ต้องทำอย่างนี้นะครับผม เนาะ เรื่อยๆนะครับผม ถ้าเริ่มตั้งแต่1 ทุ่มนะครับผมเนาะ1 ทุ่มมาดูอีกครั้งนะครับผม แล้วก็ประมาณอีก3 ทุ่มมาดูอีกครั้งเงี้ยครับผม หรือ5 ทุ่มมาดูอีกครั้ง ตี 1มาดูอีกครั้ง ยามครับมา แต่บ้านผมเขาเรียกว่า เดินยามมาดูบ่อยๆครับผม เพื่อ ยังไงนะครับ เพื่อมาตรวจดูตามตะเข็บ เตาหลุมเผาถ่านนะครับว่า มีรอยรั่วตรงไหนเราจะได้ มา เอาดินถมนะครับผมเพื่อไม่ให้ หลุมถ่านของเรา มีจุดรอยรั่ว ถ้ารั่วแล้วมันจะเกิดขี้เถ้านะครับผม ตอนนี้ผมก็ เดินดูตามตะเข็บ นะครับผม อย่างนี้นะครับผมกว่าที่เราจะได้ถ่านออกมานะครับผม ถ้าบางคนเผาถ่านก็ เอาน้ำส้มควันไม้นะครับผม แต่ผมก็ว่าจะเอาน้ำส้มควันไม้ดีไหม เป็นบางครั้งครับที่จะเอานะครับ แต่ ว่า ในยามนี้นะครับผมก็ คงยังไม่เอานะครับผมเนาะ ถ้าเผาชุดสอง ชุดที่สองอาจจะเอานะครับผมนี่ดูน้ำส้มควันไม้สิครับ เลอะลงพื้นนะครับผม น้ำส้มควันไม้นี้ ใช้ได้หลายประโยชน์นะครับผมฉีดพวกผักใบ ที่ผู้เกษตรกรได้ปลูกไว้นะครับผมเป็นยา ฆ่าแมลง นะครับผมเป็นสารที่กำจัดพวกเพลี้ยพวกอะไรนะครับผมที่ชาวเกษตรกรชอบ มาซื้อตาม สารที่คนเผาถ่านขายนะครับ เนาะ ซื้อไปฉีดพวกผักพวกอะไรนะครับปลอดภัยครับผมกำจัดวัสดุพืชนะครับผม เมื่อได้เดินดูตามรอบๆนะครับผมก็ไม่มีรอยรั่วครับ เนาะ แต่ก็คงประมาทไม่ได้ก็คงเดินมาดูเรื่อยๆนะครับจนถึง รุ่งพรุ่งนี้เช้านะครับผม วันนี้ ผลที่ผมทำคลิปไปนั้นก็ เป็นการ อัปโหลดมาให้ดูกันนะครับในชีวิตคนเผาถ่านนะครับผม ดูตามตะเข็บเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยว เราจะกลับเข้าไปในบ้านก่อนนะครับผม ตีหนึ่งกว่าแล้วครับบรรยากาศเย็นมาก มาดูก็โอเคครับผมชื่นใจครับที่ ทำ ครั้งเดียวติดนะครับไม่ได้ ทำจุดไฟซ้ำสองนะครับผม โอเคครับ ครับผมในช่องของคนไม่เอาถ่านนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมจะอัปโหลดวิธีการ ดูสังเกตดูควันนะครับผมมาให้ท่านได้รับชม และผู้ติดตามรับชมกันนะครับคือเป็นแนวทางสำหรับ ใครหลายๆคนนะครับผมเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง โรคโควิดแล้วนะครับผมอย่าลืมรักษาเนื้อรักษาตัวนะครับผมเวลาออกไปข้างนอกนะครับพบเน็ตปิด ปากปิดจมูกแล้วก็เจลล้างมือด้วยนะครับผม ครับผมช่วงนี้ก็ดึกมากแล้วนะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ จะอัปโหลดวิถีชีวิตแบบบ้านๆนะครับผมวิถีชีวิตของคนเผาถ่านนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผม ครับวันนี้ก็สวัสดีครับผม